เรียนนะครับครูชื่อครูธนานุวัติชินชานะครับนะสอนใน งานการงานอาชีพนะกลุ่มงานเกษตรกรรมนะครับนะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวเราพบกันในเนื้อหานะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนนะครับหนึ่งก็คือให้ความรู้ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับสอง เพื่อให้สามารถปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นอาชีพได้นะครับสามเพื่อให้สามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ในชุมชนและครอบครัวของเราได้ครับ ความหมายนะครับของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับนะอันแรกเราจะมาดูเรื่องการขยายพันธุ์ก่อนนะครับนะการขยายพันธุ์ของต้นไม้เนี่ยมันมีอยู่2ประเภทนะครับนะก็คือ 1 การขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศ นะครับ ตัวอย่างเช่น การขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศคือ 1 การเราใช้ ส่วนของเมล็ดนะในการ มาขยายพันธุ์หรือการนำมาปลูกนะครับ อันที่ 2 การขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศหรือไม่อาศัยเพศก็คือเราใช้ส่วนต่างๆของต้นไม้ ในการขยายพันธุ์ เช่นเราใช้กิ่งนะมาตัดชำมาตอนกิ่งครับ เดี๋ยวรายเนื้อหาย่อยๆเดี๋ยวก็จะ พูดในแต่ละเรื่องต่อไปครับ
าม
ครับเรื่องที่1นะครับนะครูจะพูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์พืชโดยใช้เมล็ดนะครับ ก็คือ การเพาะปลูกโดยใช้เมล็ดเนี่ยหนึ่งความ ดีของมันหรือความสามารถของมันเนี่ยนะครับ จะสามารถปลูกแล้วนะครับได้ต้นพันธุ์นะที่มีรากแก้วและที่มีต้นพันธุ์โดยไม่กลายพันธุ์นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับที่ทำการเกษตรจะปลูกโดยใช้เมล็ดซะเป็นส่วนมากนะครับ ถ้าทำในปริมาณที่มากนะครับ เช่นการปลูกข้าวนะการปลูกมะขามหวานอย่างเงี้ยที่ไม่กลายพันธุ์นะครับนะ และการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับในการดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือ การขยายพันธุ์พืชโดยใช้เมล็ด ครับ ทีนี้เรามาดูการขยายพันธุ์โดย ไม่อาศัยเพศครับครูจะยกตัวอย่างเช่น เราใช้ส่วนต่างๆนะครับของ กิ่งพันธุ์หรือ บริเวณของ พันธุ์พืชเนี่ยมาขยายพันธุ์เช่นหนึ่งครูจะบอกวิธีการอันแรกง่ายๆ คือการตอนกิ่ง การตอนกิ่งนะครับ เราสามารถใช้กิ่งนะครับที่มัน สมบูรณ์นะเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ และเราสามารถขยายได้ทีละเยอะๆนะครับ อย่างเช่น การตอนกิ่งมะม่วงนะการตอนกิ่ง มะขามนะวิธีการตอนกิ่งก็ไม่ยากนะครับ นักเรียนนะนักเรียนแค่เตรียม ขุยมะพร้าวนะแล้วก็ถุงพลาสติก แล้วก็เชือก ปอฟางนะโดยใช้การ ขูดเอากาบไอ้ใบมันออกนะครับแล้วก็ใช้มีดขูดให้มันเห็นเนื้อเยื่อแล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ย มาปิดล้อมนะเอาน้ำรดสักหน่อยนึงแล้วก็เอาพลาสติก มัดนะครับทิ้งไว้45วันถ้ารากออกเราก็สามารถตัดมาลงกระถางได้เลยนะครับอันนี้คือการตอนกิ่งครับ นะครับการขยายพันธุ์แบบที่2ของการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศคือการปักชำนะครับนักเรียนจะ สังเกตเห็นนะในพื้นที่ของนักเรียนที่สามารถปักชำแล้วทำเป็นอาชีพได้คือการปักชำต้นมันสำปะหลังเนี่ยนักเรียนครับนะพ่อแม่ผู้ปกครองเราทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยนะ โดยเฉพาะในอำเภอหนองบัวแล้วเนี่ยปลูกมันสำปะหลังเกือบ70%นะครับของประชากรอำเภอหนองบัวเนี่ยก็ขยายพันธุ์พืชโดยการปักชำนะครับหรือตัดชำเนี่ยเราตัดเป็นกิ่งนะยาวประมาณสัก 15-20 เซนติเมตรแล้วก็ปักชำเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยนะครับอันนี้การปักชำนะของไอ้พืชไร่นะส่วนต้นไม้ก็สามารถไม้ดอกไม้ประดับเราเนี่ยก็สามารถเอามาปักชำได้นะครับเช่นต้นเทียนทองต้นโกศล ต้นวาสนา หลายอย่างเลยครับนักเรียนนะ ที่สามารถ นำมาปักชำได้วิธีการปักชำเราต้องหากิ่งพันธุ์ที่มันสมบูรณ์นะครับนะ เอามาปักชำในถุงดำที่เราเตรียมดินไว้แล้วเนี่ยนะปักชำปักชำลงไปรดน้ำทิ้งไว้ประมาณสัก45 วันนะครับมันก็จะเริ่มแตกใบออกรากนะครับง่ายนะครับในการขยายพันธุ์นะครับ ครับ อันสุดท้ายนะครับของการขยายพันธุ์พืชโดย ไม่ใช้เพศนะก็คือการแยกหน่อนะครับเราสามารถแยกหน่อไปปลูกได้เลยนะครับนะ ต้นไม้ที่จะใช้ในการแยกหน่อมันก็มีหลายอย่างเช่น หน่อกล้วยนะครับสามารถเอาไปแยกหน่อปลูกได้เลยนะครับ ขิง ข่าก็สามารถแยกหน่อได้เลยนะครับนะและก็ง่ายในการปลูกนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตไวนะครับ นักเรียนก็สามารถ ไปปลูกได้เลยแค่เรา มีต้นพันธุ์อยู่แล้วหรือเราไปขอมาหรือเราไปซื้อมาเนี่ยเราขุดหลุมปลูกนะในการแยกหน่อรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับได้เลยอันนี้คือการขยายพันธุ์พืชในการแยกหน่อนะครับง่ายนะครับและก็เร็วต้นโตไวด้วยนะครับนะครับก็ แยกหน่อก็มีประมาณนี้ครับนักเรียน